พี่น้องดมกันแล้ว ครับผม กับไก่ห้ำใหญ่ครับ อืม แม่นี่ขึ้นครับ แต่พันใหญ่เขาซึ่ง ครับผมพี่น้องจากวันนั้นถึงวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้สื่อมาสื่องัวแม่พันธุ์ ลูกติดมานี่ก็ดีอย่างหนึ่งครับ อ้วนเลยครับ แต่ก่อนนี่โครงสร้างนะพี่น้องโอ้ ไงมีแต่กระดูก เจ้าของเลี้ยงมาอึดเหยื่อมั้งครับ ลักษณะสื่อการการซื้องัวนะครับเนาะ อันดับแรกเลยครับผมขันอยากซื้องัวมาเลี้ยงนี่ เลือกเอาครับผม อันดับแรกนี่มีทุนนี่สามหมื่น ต้องคิดไว้ก่อนเลยครับว่าต้อง คิดไว้ก่อนเลยว่า เฮาสิเอางัวแบบไหน แต่ในใจผมนี่ต้องเลือกแม่ลูกไว้ก่อนครับผม ความเสี่ยงคือหนึ่ง วัวไม่เป็นหมันเนาะพี่น้องเนาะ วัวไม่เป็นหมัน คือเฮาได้ลูกเขามาแล้วนะครับเนาะเออตัวนี้อีหัวโลนครับผม นั่นลูกเขาสีซ้ำแม่แล้วครับอืมอืม แม่สาวครับ อ่าหมอเฮงของการซื้องัวครับผม งัวแม่พันธุ์ หนึ่งเนาะครับเนาะ คิดในใจไปก่อนเลยครับผม คันว่าสิเข้าตลาดไอ้โคขุนย่ำเขาเอางัวมาขาย มันสิมีชาวบ้านครับผมสิมีชาวบ้านเขาแบบบ่อยากขายให้พ่อค้าเนาะครับเนาะเขาก็จูงมาขายเอง เขาก็ย่างเบิ่งก่อนอันดับแรก ย่างเบิ่งว่า พองัวที่ถือใจยัง รักษางัวนี่ผมนี่เล่นเอาแบบ จ่อยๆไปก่อนแล้วครับผมเขาบ่หารห้องราคาเขาสูง แม่ลูกคู่นี่ ผมซื้อมา เขาห้องสามหมื่นห้าผมต่อได้หรือสามหมื่นสามหมื่นสองครับ ทั้งคู่เลยครับ ตอนนี้ อ้วนๆแบบซี่นี่ เต็มจุลูแล้วครับ ลักษณะหมอเห่งหางนี่ เลย เลยหัวเขาหางเง่าครับผมจนหอดเกือบขานี่การให้ลูกดีเลยครับนี่ กินยา การกินยานี่สำได้สำนึงเล่มบ่อยากไปใส่เลยครับ ลักษณะหางนี่ อย่าให้หางเขาจูหีครับผม ถ้าไปเบิ่งงัวหางเขาปุ๊บมันสิเป็นแผลทันทีเลยครับผม อืม โครงสร้างนี่ กระดูกคนนี่ สิเป็นที่หลังนี่แหลมเลยครับนี่มันโค้งโค้งแหลม อีกอย่างหนึ่ง ถ้ามีเงินแล้ว เปอร์เซ็นต์เสี่ยงสูงนะครับเด้อสำหรับท่านใดที่ไปซื้อ อ่างัวแม่สาวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องทักทายกันก่อน ครับผมทักทายกันกับบ่าวหนองวัชกรสร้อยจิตรครับผม อ่า สเรนเหรา คนสุรินทร์ไม่กินสุราไม่ใช่หมาสุรินทร์เพิ่นว่าโอ้มันแมนบ่ครับพี่น้องนี่งัวแม่พันธุ์เนาะครับเนาะนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง ลักษณะงัวแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ดีก็เป็นสี สีแก่ขอกเนาะครับเนาะ การให้ลูกกันยังเขาก็เบิ่งว่าอ่างัว อายุหลายบ่ การให้ลูก ให้ลูกมาจากลูก อืม <coughs> นมนมสิเป็นห้าหกเต้า ก็บ่เกี่ยวกันครับผม ขึ้นอยู่กับการให้ลูกครับมันบ่ได้เกี่ยวกันว่านมสี่เต้าเออนมสี่เต้าห้าเต้า บางคนซื้อนี่ต้องเอานมสี่เต้าบ่แม่นเด้อครับเด้อ มันขึ้นอยู่กับการกินคือกันครับผม งัว หาง หางนี่ โค้งบ่จุไออวัยวะเพศเนาะครับเนาะอืม แม่นี่ก็ให้ลูกมา <coughs> สองลูกแล้วครับ นี่แม่นี่ลูกแรกนี่อีหูอีหูอีหูยาวนี่ อีเขายาวลูกสอง อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดที่ที่ไปซื้อไอ้ งัว แม่สาวมานี่เปอร์เซ็นต์เสี่ยงสูงการเป็นหมันนี่ก็หลายครับผมบางคนก็ ขุนหัวอาหารเพื่อที่จะให้อ้วนแล้วก็เอามาขายครับผม หลักการให้ลูกนี่ สมมติสิเป็นแม่สาวสองสามปีเอามาเลี้ยงบางคนนี่เลี้ยงสองสามปีบ่ติดลูก บ่ติดลูกเนาะครับเนาะบัดนี้ก็เปอร์เซ็นต์เสี่ยงสูงเลยครับผมการที่ที่ซื้อมาเลี้ยงแล้วการที่สิให้ลูกนี่ก็บ่ได้ลูกก็เลี้ยงมากก็เสียเวลาครับผมก็อันตรายคือกันครับผม เนาะพี่น้องเนาะ เป็นอันตรายแห้งเลยครับ อันตรายหมายความว่าเฮาก็ เลี้ยงมาใช้เวลาเป็นปีสองปี ผลเสียที่ตามมาคือแทนที่เฮาสิได้ลูกเพื่อเป็นทุนเป็นกำไรมันก็บ่ได้เนาะครับเนาะ คันเป็นไปได้ครับผมพี่น้องมีทุน แนมให้มันขาดเลยครับผม เอาจังไดถึงมันเป็นหมันแม่มันสิเป็นหมัน ถือว่าเฮาได้กำไรกับลูกเขามาแล้วครับผมอืม เฮาเลี้ยงมาเฮาก็ เอามาทับเอามาเซิงเอามาผสมเบิง แม่นบ่ครับ อ่าผมนำไปก่อนครับ เป็นลูกสาวครับผม ลูกผสม <coughs> บามันครับ บามัน แม่นี่ก็เป็นบามัน เล่ครับหัวหยอง เขานี่กุดมา กุดมาโดยกำเนิดเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ การให้ลูกตอนแรกนึกว่าแต่ลูกขี้ลายได้ครับผม เพราะว่าอึดหยาเนาะอยู่ในเขา มาอยู่แล้วก็อ้วนสีใหญ่ทำไมล่ะครับ ครับเนาะ อ่า เรื่อง พันธุ์เรื่องหยังนี่ เลี้ยงงัวแบบใดดีหมดครับผม มันขึ้นอยู่กับเฮามาผสมเทียมเอาครับผมว่าเฮาอยากได้พันธุ์ใด นะครับเนาะลูกออกมาใหญ่เกินครับผม คือฝรั่ง ขาของคนไทยเหรอครับผม ขาของคนเตี้ยก็ยังได้เป็นลูกฝรั่งโยกคือเก่าครับผมอย่าไปคิดมากครับ นะครับเนาะ มันอยู่ขึ้นอยู่กับน้ำเชื่อครับน้ำเชื่อปฏิสนธิเขาไปกับจุอาจุอาแล้วครับผมแม่นบ่พี่น้อง มีแห้งคือเอาครับ <coughs> จากนั้นก็อย่าลืมด้วยครับพี่น้องเวลาหาซื้องัวอย่าสิใจร้อนครับผม มีเงิน โอ้เห็นแม่สาวนี่งามเว้ยกูซื้อเอาก่อน บางเทื่ออยู่ในอยู่ในเขาเขา เขาเลี้ยงมาสองสามปี เขาไปเซิ่งไปผสมลูกมันบ่ได้เนาะครับเนาะ เขาก็เอามาขายครับว่า งัวแม่สาว ขี้คร้านเลี้ยง ไออยากเอามาขายให้ คนอยากเลี้ยงอ่าเขาก็อ้างไปครับผมเฮาก็อ่านเกม อ่านเกมกลไกของพ่อค้าให้ดีนะครับเด้อ บางเทื่อ บ่ต้องพ่อค้าหรอกครับผมบางเทื่อชาวบ้านเฮาบางเทื่อก็ งัวเป็นมันก็อยากเอามาขายนะครับเนาะก็คืองัวหลวงเฮานี่แหละครับผมพี่น้อง งัวหลวงในหมู่บ้าน <coughs> มีผู้หนึ่งผมไปเบิ่งอยู่ เขาสิมาถามขายผมเห็นผมอยากได้งัวเนาะดีผมพอตัดสินใจครับผม แต่ว่าขันมีตัวผู้เองเจ้าของเออพอดีร้านมันมันกะ ไปรับช่วงมาต่อเขาเลี้ยงลูกบ่ได้ลูกเนาะครับเนาะ เลี้ยงมาแบบจนมันเป็นแม่สาวแล้วเลี้ยงมาสามปี สี่ปีบ่ได้ลูก เขาก็ อ่าอ่าพอดีร้านก็ไปเอามาเลี้ยงต่อครับผมเป็นงัวกลุ่มเขาก็โยนทายมือทายโอนเนาะครับเนาะ หมอนั่นก็มีงัวตัวผู้ เขาผสมเทียมนั้นบ่ติดผสมเทียมนี่เขาเฮ็ดให้ทีเดียวครับสองเทื่อก็เสียเงินครับผม ไอ้คนคนที่บ่มีงัวตัวผู้เขาก็เลย เขาก็เลยท้อครับผมเพราะว่าเสียเงินแต่ค่าผสมเทียมพ่อ นะครับพี่น้องเนาะ เสียเงินค่าเสียเงินค่าผสมเทียมเขาก็เลยเอามาให้หลานนะครับผมงัวตัวผู้เขามีงัวตัวผู้ประเทศนี้เขาก็ได้ลูกแล้วครับผมผุนลูกมันอยู่พุ่น พูนพูนหันตัวผู้เป็นไอ้ บ้ามันครับผมบักล้างอัน ครับผมอย่าด่วนตัดสินใจครับพี่น้องซื้องัว เลือกเอาครับผมขอยา เป็นแม่สาวกับพ่อว่าแม่สาวนี่มีเปอร์เซ็นต์ห้าสิบห้าสิบครับผม คือบ่าวน้อง กะศึกษามา ครับเนาะ บัดนี้หมอนี่มีงัวตัวผู้เอามาปึ๊บเสื่องเสื่องแล้วเสื่องอีกหมอนั่นค่อยยาวตีงัวเพิ่นนั่นงัวหลานนั่น ค่อยยาวมันก็เลยติดลูกครับผม อ่าบางเทื่อ ไอ้ มดลูก เขาเอิ้นว่าหยังพังผืดอาจสิ ตันครับผมการเข้าถึง มันบ่ถึงครับเพราะว่างัวตัวนั้นมันทะลวงแล้วทะลวงอีกโค้ยมันยาวครับมันก็เลยติดลูกครับผมนี่แหละครับผมพี่น้องเอาแบบเข้าใจง่ายเนาะครับเนาะครับผมตามภาษางัวครับผม แต่หมอเฮงนี่มันก็บ่จำเป็นไปได้หรอกครับผม คือที่ว่าเฮา ซื้องัวมาบ่เป็นมันพ่อมดลูกบ่ บ่ไอ้สวดออกมากับพ่อครับผมเอา เอางัวบ่เป็นโรคกับพ่อครับนะครับพี่น้องมันเห็นตัวผู้แล้วครับผมพูน บักลี่ เดี๋ยวปล่อยไปหากันให้มันเซิ่งกันลงบ่ เอาครับเดี๋ยวผมไปจูงมันนั่นมากครับพี่น้อง เอาศึกษาให้ดีๆก่อนซื้องัวครับผมจะได้ก็อยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้องฝากติดตามผลงานครับผม บกเกี่ยวกับนมเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อเอา เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งผมสีไปเซิ่งงัวให้เบิ่งครับจูงมันนี่ไปก่อน นี่ครับผมพี่น้องพากันไปแล้วไปหาบักผูแล้วครับ บักผู บักผูของร้านดีว่าอะไรครับผม ที่มันเสียบจุบเสียบจุบเห็นว่ามองสักกันเออกูได้ฉี่แล้วมันวะเออเฮ้ยหาวหาว หาวครับผม แสดงว่าติดเสื่องครับ แสดงเด้อพี่น้องขึ้นเสียบจุบ ขึ้นเสียบจุบ ขึ้นเสียบขึ้นเสียบแท้ นี่แหละครับผมพี่น้องงัวลักษณะงัวขึ้นไปจะอะไรมันจะยกหางครับ ไปผูกไว้นี่แหละครับ ยีดเลยนะ ขึ้นเลยจวบเลย เป็นว่ามึงกัน เกี่ยวกันแล้วครับผมเกี่ยวกันแล้ว อ่าเอาแค่บ่เป็นมันพ่อครับพี่น้อง มันหาจังหวะอยู่ครับผมเดี๋ยวมันก็ฟุบ ดมอยู่ครับมันดมอยู่ ถึงบ่หรอ ถึงบ่ ดมอยู่ดมให้มีแห้งกัน อ่าครับผมลองเอางัวมาเสิร์ฟเบิ่ง กำลังดมกันอยู่ครับผมหอมอยู่ งัวของสุชาติหลานใต้ครับ มันกำลังกอมกันอยู่ โดดเชียบไหมจวบ ไปดมมีแม่นั่น บ่มักอีแม่นี่บ่ เบิ่งกันครับ <coughs> มันจะเป็นจังได นี่แหละครับพี่น้องลักษณะสื่องัวมาเอาเอางัวกับงัวให้เป็นแม่สาวไปเลยเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย เป็นงัวให้มีแม่ติดลูกไปเลยเปอร์เซ็นต์เสี่ยงกะสี บ่มี กะแปดสิบครับผมแปดสิบบ่ต้องให้ร้อยปานใด กำลังหอมอยู่ครับผมเกี่ยวภาษีกันอยู่ เฮาซื้อไม่ลูกมันมีแต่ใดกับใดแหล้วครับผม บ่ต้องพยานครับ โอเคครับพี่น้องจะได้ฝากติดตามผลงานฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม บ่เป็นเลยสุชาตินี่ เบิ่งมันสิโดดคอมบ่ให้มันคอมได้กันพอดีเลย ต่ำกว่าตัวแม่แห้งครับ ตัวแม่สูงกว่า